คลิปนี้ผมจะมาเอาตัวรอดในสวนสาธารณะนะดูดิว่ามันจะเป็นไง ผมก็จะมาหาวัตถุดิบดูดิมันจะมีอะไรให้ผมขุดแล้วไปทำอาหารกินได้บ้าง ก็ ข้างนอกจะมีวัตถุดิบเป็นเนื้อนะที่ผมเตรียมไว้ แต่อันนี้ก็มาหาวัตถุดิบอย่างอื่น ผมจะมาขุดกันเลยไป เอาหมวกก่อน ท่านผู้ชมผมจะหาวัตถุดิบต่อนะดูดิมันจะมีอะไรให้ขุดบ้างนอกจากหญ้าแห้วหมู นี่เราเจอแต่โอ้โห หญ้าแห้วหมูท่านผู้ชมหัวใหญ่มากนี้คนกินไม่ได้นะแต่เอาไปทำยาให้ไก่กินได้ดูดิ เป็นหญ้าแห้วหมู ผมจะดูหัวข้างในดูผู้ชม มันก็จะเป็นสมุนไพรนี่แหละ ช่วยบำรุงกำลังไก่ได้ แต่เราไม่จำเป็นนะเราก็ไปหาตรงอื่นต่อ นี่ตอนนี้มีอะไรบ้าง ต้นนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่เอาแล้วตอนนี้เรามาหาตอนคืนแล้วนะมืดเข้ากับบรรยากาศแล้วไม่เจองูเห่างูเหลือมงูเขียวสักตัวเลยตอนเนี้ย ถ้าเกิดเจอก็ดีเราจะทำอาหาร ตอนนี้ไม่เจอเลยตั๊กแตนสักตัวไม่มีเลยมีแต่ไหมเนี่ย เนี่ยฟางนี้ก็สามารถประกอบไฟได้คุณผู้ชม ขุดดินดูดิมีอะไรไหม ตรงนี้อาจจะไม่มีนะเพราะเป็นสวนสาธารณะท่านผู้ชมมันก็ต้องไปหาอย่างอื่นต่อไป ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรท่านผู้ชมเราจะหาอะไรดีอะ เราไม่เจอวัตถุดิบอะไรเลยดูต้นไม้ต้นนี้ก่อนดิ โอ้ยยังไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยวยามเขามาตรวจดูเขาจะปิดแล้วมั้ง อะไร ทำคลิป จะปิดยัง เขาจะปิดยังวะ ตรงนี้เจอปะ ไม่น่าจะเจอตรงเนี้ยเราก็ น่าจะหาพวกพืชพันธุ์ต่อไปคลิปนี้มืดหน่อย ไปต่อ ที่ท่านผู้ชมเราอาจจะเก็บต้นกระถินไปทำเมนูได้นะกระถินอ่อน อ่อนปะวะ เนี่ยอ่อน เอาไว้กระถินอ่อนนะมาตรงที่สว่างๆมาเอาไว้ ผู้ชมเห็นไหมเห็นป่ะครับมืดป่ะ มืด ชมเนี่ยกระถินอ่อน เราเก็บไปทำเมนูนะเราเอาถุงมา ไปเราไปขุดหากันต่อ มาเก็บกระถินอ่อนอีกที่หนึ่งนะ ผู้ชมแล้วก็ต้นกระถินอ่อนจะขึ้นใกล้ๆแถวแบบคลองแม่น้ำนะมันจะแบบมันอ่อนมากคุณผู้ชมมีงูเนี่ย ไปได้กระถินอ่อนแล้ว ตอนนี้เราขุดหาอยู่นะเรากำลังหามันนะไม่รู้จะเจอมันไหม นี่ไงผู้ชมมีแต่ดิน เมื่อกี้มัน เราเหมือนจะเจอแถวๆนี้นะ เสียงอะไรวะอืดๆเสียงศักดิ์สิทธิ์แล้วผู้ชม อืดๆ ผู้ชมเจอแล้วผู้ชมมันหนึ่งลูก เราเก็บใส่ถุงก่อนนะ นี่แหละเราได้เมนูแล้ว เดี๋ยวเครื่องบินบินผ่านป่ะ เราเช็คดูมันจะมีไหม โอ้โหตัวเจอหญ้าให้หมูเนี่ยลูกเบอร์เอกเลย ดูจะมีก่อน ถ้าเกิดมีอยู่ใกล้ๆกันนะผู้ชม ลูก ก็น่าจะพอกับเมนูแล้วกับการตัวรอดนะ ไป เราจะกลับไปบ้านกันเลย โอเคตอนนี้ผมก็ยังจะก่อไฟนะกับวัตถุดิบผมได้มาเมื่อคืนนะก็จะมาทำเมนูกัน ก็จะมียอดกระถินแล้วก็เนื้อที่ซื้อมาแล้วก็มันโปเตโต้ที่ไปขุดมานะเมื่อคืนไปแล้วก่อไฟกันเลย มันจะได้ไม่ติดนะ เติมถ่านก่อน ไปพอไฟติดแล้วแล้วก็ไปเอาเนื้อมาย่างกันเลย
We used to have it all. So am I wrong?
ที่เรากำลังก่อไฟระหว่างรอไฟติด โอเคผู้ชมตอนนี้ก็ระหว่างรอไฟติดนะดูดิไฟไม่ติดเลย ควันขโมงชงเฉงเลยตอนนี้รอไฟติดเราเอาเนื้อมาย่างกันต่อ ระหว่างรอไฟเลย ข้างหลังผมนะก็มี กำลังก่ออยู่ตอนนี้มันกำลังควันลมกำลังแรงเลยกำลังมาแต่เย็นลมไฟลุกคุณผู้ชมดูดิ เห็นปะเห็นปะ ไฟลุกอะรอมัน นั้นก่อนแล้วก็เอาตะแกรงเนื้อขึ้นย่างแล้วก็วัตถุดิบที่เราไปหามา นี่นะก็จะเป็น มันกับกระถินนะเดี๋ยวเราไปชงน้ำกันกินก่อนไปดูที่ผมชงน้ำอะไรกินไป ท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมีสอนเทคนิคการชงน้ำนะเป็นน้ำแอปเปิล มาเอ้ยไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่ ลมแรงมากเลยผู้ชมตอนในคลิปนี้ผมก็จะใช้ตะแกรงเป็นตะแกรงการย่างนะนี่ตะแกรงย่าง วางตะแกรงก่อนแล้วก็มี ก็เป็นเนื้อแล้วเป็นอุ้ย ก็เป็นเนื้อทอดนะเป็นเนื้อย่าง แล้วก็ใช้กระทะด้วย โอ้กระทะทิ่มหน้า ก็จะย่างเนื้อก่อนเลย ตอนนี้ไฟก็เริ่มแรงแล้ว แล้วก่อไฟได้นิดเดียวนะเมื่อกี้เห็นเราชมดูซูมไฟให้ดู ภาพคมชัด ชัดกันเตาถ่าน นี่เป็นตะแกรงแบบทีเลยย่างเนื้อออกมาจะสวย ท่านผู้ชมเรายังไม่ชงน้ำเลยนะที่ผมเตรียมมาเมื่อกี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็จะผสมให้ดูกัน ไป นี่โอเคผู้ชมเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ก่อน ใส่ไปสักหน่อยนึงอ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ใส่ แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่าครึ่งหนึ่ง น้ำเปล่าไปเลยครึ่งขวดได้มั้ง แล้วก็ไปใส่น้ำแข็งกัน ท่านผู้ชมแบบอร่อยมากเลยเลย <coughs> ระหว่างรอไฟสุก เห็นไหม ระหว่างรอตะแกรง เราก็เอาเนื้อที่เราเตรียมไว้ ในถังแข็งแล้ว คุณผู้ชมดูเนื้อที่ผมเตรียมไว้ในถังแข็ง รอไฟร้อนผมเรียกเป็นเนื้อออกมาคุณผู้ชมขอกินน้ำสตรอเบอรี่ก่อนมัน อร่อยมากสตรอเบอรี่ใครอยากกินก็ไปหาซื้อไซรัปแล้วก็มาชงกันได้คุณผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้ใส่โซดานะมันก็อร่อยปกติมันหวานอย่างผมเตรียมเนื้อมาแล้ว ดูเนื้อผมเลย เนื้อที่ผมหมักไว้ก็มีแบบเสียบไม้แล้วก็เป็นย่าง ไปคุณผู้ชมไปเราจะไปย่างก่อนเลย ก็เอานี้ย่างก่อนเลยที่เราหมักไว้ น่าจะมาสัก1 2 3 4ไม้ครับผู้ชม เราจะกินกับกระถินก็ได้เอากระถินมาย่างก่อนดีกว่าวะเราดูตรงแล้วกระถินย่างได้ปะ ได้มั้ง เนี่ยกระถิน ผู้ชม กระถินผมเก็บมาวัตถุดิบเมื่อคืนนะจากสวนสาธารณะ ย่างก่อนเลยกระถินอ่ะกินได้ปะ ตอนนี้เรากำลังย่างกระถินนะ ไม่รู้กินได้ไหมแต่หลักๆมีใช้เนื้อย่างดีกว่า ดูเนื้อชมเนื้อเบ้งๆหมักซอสหอย กระถินออกไป กระถินกินสดก็พอแล้ว ดูเนื้อ เบ้งๆเนื้อแดงๆเลย เราหมักซอสหอยนางรมโอ้โหผู้ชมดูเบ้งๆ กระถินเราเก็บไปกินสดนะผู้ชม ท่านผู้ชมระหว่างรอเนื้อได้มาสุกเราก็จะก่อไฟเตาล่างนะเพื่อทำการทอด เนื้อดีกว่า เราขอก่อไฟก่อนแป๊บนึงนะผู้ชมไปเนี่ยกำลังสุกเลย ท่านผู้ชมดูเนื้อด้านบนที่เราย่างไว้กำลังจะสุกแล้วโอ้โหสีสันสวยงามมากดูมันจะมีแดงๆ ขาวๆเหลืองๆนะแล้วก็ข้างล่างที่เราเพิ่งก่อไฟเมื่อกี้นะเราจะนี่ทำการทอดเนื้อนะผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ปอกมันครบ2ลูกแล้วที่ผมไปขุดมาได้นะเป็นมันสีเหลืองเนี่ยไม่รู้มันอะไร ผมก็ปอกเรียบร้อยแล้วดูดิผมทำเมนูอะไร คิดไม่ออกว่ะแต่ตอนนี้ย่างเนื้อไว้อยู่ น่ากินคู่กับเนื้อได้นะผมไปหั่นซอยๆหรือว่าจะทอดก็ได้ลองดูท่านผู้ชม ไปตอนนี้เราก็เอาไข่มาเพิ่มอีก2ใบ ดูดิผมจะเอาชีวิตรอดกับวัตถุดิบที่ผมหามาได้ไหม ตอนนี้ผมก็ไปหั่นมันมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นชิ้นๆโอ้โหเหมือน มันอันเนี้ย หน้าตาเหมือนลูกมะม่วงมากเลยนี่เป็นมันโปเตโต้นะที่ผมไปขุดมาได้จากสวนสาธารณะนะดูดิท่านผู้ชม หน้าตาเหมือนลูกมะม่วงเลยผมก็จะเอาไปทอดแล้วกันในตอนนี้อู้ไฟแดงครับผู้ชม ผมซูมไฟล่างให้ดูนะ ไฟด้านล่างแรงแล้วอันนี้ไฟนี้ผมก่อไว้ทอดนะเมื่อกี้ผมไม่สนใจนะแต่ที่ว่าผมลมแรงมากตอนเนี้ยมันเลยติดง่ายผมเลยไม่ได้สนใจอะไรเลย ตอนนี้ก็เนื้อก็กำลังโอเคนะผู้ชม เนื้ออย่างสวยอ่ะ ดูสิดูสิโอ้โห แจ๋วเลยผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะทอดมันโปเตโต้ก่อนนะก็เตรียมน้ำมันมาแล้ว ตอนนี้ผมก็เตรียมน้ำมันมาแล้ว น้ำมันที่ ไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุกก็เหมือนความพยายามที่ไม่สุดทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ท่านผู้ชมไปเราไปทอดโปเตโต้กันเลย แล้วก็ใส่น้ำมันไปนะ รอน้ำมันร้อนสักแป๊บ น้ำมันนี้จะใช้ทอดเนื้อด้วยเนี่ย โอเคผู้ชมผมไปลองชิมเนื้อนะที่ผมย่างไว้เมื่อกี้ชิ้นแรกนี่เป็นไง ผมหมักซอสน้ำเลือดหอยนางรมอ่ะยังไม่สุกเลย สมมติก็ผ่านไปนานอ่ะตอนนี้เนื้อก็สุกแล้ว มาลองชิมเนื้อกันเลยตอนนี้เราก็ เตาล่างเพิ่งร้อนนะไปก่อไฟเตาถ่านเพื่อจะทอดมันทอด อ่ะชิมนะ เฮ้ย เนื้อย่างก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย ไปก่อนนะถิน เนื้อ มันนุ่ม ไม่เหนียวเลย โอ้ ไม่เหนียวเลยนะผมย่างมาผมหั่นบางๆไงไม่หั่นหนา ปะ ตอนนี้น้ำมันด้านล่างยังไม่เหลือโอเค ตอนนี้ฝนตกนะผมถ่ายคลิปย่างเนื้ออยู่นะดูถ้าผมตอนนี้ฝนตก แต่ดีนะอยู่ข้างในฝนมันไม่โดน โอเคผู้ชมตอนนี้เนื้อผมสุกหมด3ไม้แล้ว จากที่กินเล่นเป็น1ไม้นะ คุณผู้ชมเนื้อสุกหมดแล้ว3ไม้ กระถินนี่ไม่อร่อยเลยผู้ชมโยนทิ้ง เก็บ สุกแล้ว นี่ไม่ค่อยแน่ใจย่างต่ออีกสักหน่อย ยังมีต่อเราเตรียมเนื้อไว้ผู้ชม ดู อันนี้มีไปทอดกับไปย่างย่างจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยผมหมักซอสไว้ กระถินวัตถุดิบที่เราเก็บมากินนะโอ้โหกินไม่ได้เลยผมกินไปคำนึงก็ยอดอ่อนมันไม่ค่อยขมนะแต่เอาแข็งๆมันจะขมไปเยอะเลย ดูตัวชิ้นนี้ผมจะเอาไว้ทอดเพราะชิ้นเล็ก แต่ที่นี่เอาไว้ย่างดูดิว่ามันจะสุกไหม เรามา ทอดกันเลยดีกว่า ทอดมันก่อนมันยังไม่ได้ทอดเลยเนี่ย ผมไปจะยกเตาไฟข้างล่างมันร้อนมากผมยกขึ้นมาก่อน โอ้ไฟก็แรงผู้ชมผมไปดูไฟตอนนี้ไฟแรงมาก เนี่ยผู้ชม อุ้ยมีดีดด้วยไฟก็แรง ผู้ชม เนื้อที่ย่างเมื่อกี้อร่อยมาก ตอนนี้เรา กำลังรอกระทะร้อนเพื่อทอดมัน ดู ร้อนหรือยัง นิ่งกิ๊กครับผู้ชมยังไม่ร้อน มึงตั้งเมื่อกี้จะไฟแรงมากตอนนี้ โอ้ผู้ชมแผ่นอย่างบาง ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยผู้ชมข้างนอก ตก ฝนเราตกเลยผู้ชม ตอนนี้ผมก็เหลือมันลูกนึงนะแต่ผมหั่นทอดไปแล้ว กินได้หรือกินไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ทำผู้ชม สีสันสวยมากผมจะให้ดูใกล้ๆผมเอากล้องก่อน ผู้ชมตอนนี้ผมกำลังทอดมันโปเตโต้นะ ไฟแรงมาก เบาไฟไม่ได้เลยนะตอนนี้รุ่นนี้ไม่มีตัวปรับวาล์วไฟนะผู้ชมเบาไงไม่รู้นะ ทอดอย่างเดียว ดูผู้ชมตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเป็นกลิ่นมันโปเตโต้เนี่ย กลิ่นยังหอม ตอนนี้มันกำลังเหลืองนะหรือกำลังจะไหม้ไม่รู้ ตอนนี้แผ่นมันเริ่มใสแล้วผู้ชม ไปรอมันสักพักอาจจะสุกหรือแข็งนิ่มไม่รู้ก็อาจจะลองกินได้อยู่ ตอนนี้ผมเอาใส่จานเนื้อก่อน ตอนนี้ไฟแรงมากคุณผู้ชมตอนโต๊ะ เพิ่มชุ่มได้หน้าตาแล้วดูเหลืองอร่าม ยังเหลืองคุณผู้ชมดู กลิ่นหอมน่ากินเฉย ไป ลองชิมกัน ผมจะลองชิมนะ ชิมตรงนี้แหละร้อนเนี่ย คล้ายๆมันฝรั่งที่เป็นแท่งยาวๆคุณผู้ชมอร่อยดี นิ่มๆนะ นิ่มๆอร่อย ใช้ได้ แรกน่าดูนึกว่าจะไม่อร่อย ฟังก็งงเลย กินคู่กันนะ อร่อยคุณผู้ชม เนื้อนี่เนื้อ น้ำฝรั่ง อร่อยต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ทอดเนื้อนะ ไปทอดเนื้อกันเลย ดูซิว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ผมจะเอาเนื้อก่อนแป๊บนึงผู้ชม ถ้าผมหมักไว้ชิ้นเล็กพอไม่ต้องชิ้นใหญ่ นี่ เนื้อผมชิ้นแค่นี้พอเนื้อทอดน่าจะทอดประมาณสัก1 นาที2 นาทีได้ ฟังเสียง มีดีดด้วยผู้ชม มีดีดนะมันจะถ่ายไม่ทัน มีดีด ลมเนื้อมันดำอ่ะ เนื้อมันดำอ่ะมองไฟไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว ตรงเนื้อดิ มี texture ที่ดำด้วยผมว่าเอาไปย่างต่อดีกว่าผม ไม่รู้มันสุกหรือยังนะ มันทอดโคตรอร่อย เห็นหน้าตาอย่างนี้นิ่มๆนะ อร่อย ไม่ต้องจิ้มเกลือเลย ท่านผู้ชมเนื้อทอดเมื่อกี้นะผมลงไปเมื่อกี้ไม่กี่วินาทีลงไปก็สุกแล้ว อร่อยเหรอนิ่มนิ่มนิ่มดูสุก ใครชอบคลิปการจำลองเอาตัวรอดในป่าก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมไปคลิปนี้ผมพอแค่นี้แหละไปแล้ว